นักข่าวดังค่ะออกมาเปิดประเด็นนะคะ อิงฟ้าวราหะเจอค่ายเพลงดังยื่นฟ้องค่ะ เรียกค่าเสียหายหนัก 1,000 ล้านบาทบอกเลยงานนี้จบที่ศาลค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเธอคนนี้นะคะฮอตแบบขั้นสุดจริงๆค่ะ อิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นะคะ ที่ต้องบอกว่าเธอเองเป็นขวัญใจแฟนๆนางงาม แล้วก็แฟนๆทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศเองเนี่ยโอ้โหชื่นชอบเธอมากๆ ตั้งแต่ก่อนรับมงกุฎจนมงลงหัวแล้วกระแสตอบรับก็ยังดีอยู่นะคะ มีงานชุกมากๆเลยทั้งพรีเซนเตอร์งานรีวิวคอนเสิร์ตร้องเพลงออกรายการโอ้โหงานเข้ามาแบบรัวๆจริงๆค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่อิงฟ้าวราหะได้รับตำแหน่งเนี่ยก็มีดราม่าเกิดขึ้น ก็คือเป็นเรื่องราวของค่ายเพลงค่ายหนึ่งก็คือค่ายแสงระวี ออกมาเผยว่าอิงฟ้าเนี่ยยังติดสัญญากับทางค่ายถึงปี 2568 แล้วก็จ่อดำเนินคดีถ้าหากว่ามีการละเมิดข้อตกลงนะคะ ซึ่งทางด้านของอิงฟ้าวราหะเองเนี่ยได้ให้ทางทนายของกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อวานวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ค่ะ ดูเหมือนว่าอิงฟ้าเนี่ยจะมีงานเข้าเต็มๆคุณผู้ชมคะณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะ ประธานแล้วก็ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะเขาได้ออกมาเผยบอกว่า มีหมายศาลจากคุณยายมาถึงแล้วอลังการสมการรอคอย #อิงฟ้ามหาชนในส่วนของเต๋าทีวีพูก็มาอีกเหมือนกันค่ะ เต๋าทีวีพูเนี่ยเขาเป็นนักข่าวบันเทิงเนาะเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความพาดพิงถึงเจ้าตัวบอกว่าค่ายเพลงดังยื่นฟ้องนางงามนักร้องชื่อดังอิงฟ้า คิดค่าเสียหาย 1,000 ล้านบาท พร้อมกับมีการระบุแคปชั่นเพิ่มเติมค่ะ บอกว่างานนี้จบที่ศาลซึ่งเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าประเด็นในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คงจะต้องมีการรอดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม